ผู้มีบุญเท่านั้นที่จะได้รับชมรับฟังคลิปนี้ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท บอกว่าสวดมนต์อย่างไรทำแบบไหน ถึงจะได้บุญ ทำแบบไหนจะได้บาป ทำยังไงชีวิตจะราบรื่นหมดหนี้หมดสิน มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่คอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายในสามวันเจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้รับชมรับฟังคลิปนี้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ท่านได้บอกไว้ว่า ถ้าหากว่าเราสวดมนต์จะทำแบบไหนถึงจะได้บุญ ทำแบบไหนถึงจะได้บาป ทำยังไงชีวิตจะราบรื่นมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ท่านผู้ฟังคะ เคยสงสัยกันหรือไม่ ว่าถ้าหากว่าตัวของเรานั้นนอนสวดมนต์หรือว่านั่งสวดมนต์นั้นทำแบบไหนถึงจะได้บุญ และทำแบบไหนจะได้บาป เรื่องราวนี้เป็นคำถามของลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท โดยลูกศิษย์ท่านนี้ได้เข้ามากราบไหว้สักการะหลวงปู่ และได้พูดกับหลวงปู่ว่า หลวงปู่คะ ไม่มีเวลาในการสวดมนต์ ไม่มีเวลาในการนั่งกรรมฐาน มีวิธีไหนบ้าง ที่จะทำให้ตัวของดิฉันนั้นทำแล้วได้บุญ หลวงปู่มหาศิลาได้ตอบกับลูกศิษย์ว่า คนที่ไม่มีเวลานั้นไม่มีหรอก นอกจากบุคคลนั้นเป็นคนขี้เกียจ ลูกศิษย์ก็เลยตอบไปว่า ถ้าตอนกลางวันทำงาน ตอนกลางคืนก็ติดธุระ พอจะนั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์นั้น ก็จะมีลูกมาคอยกวนอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ตัวของดิฉันนั้น ไม่ค่อยมีเวลาในการนั่งสมาธิ หรือว่าสวดมนต์เลยค่ะ หลวงปู่ตอบว่าจะไปนั่งสมาธิทำไม ในเวลาที่ลูกมันหลับ เวลานั้นก็คือเวลาที่มีสมาธิทั้งนั้น การนอน การยืน หรือว่าการเดิน ทางพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ห้ามสักหน่อย ว่าไม่ให้มีสมาธิ การทำสมาธิมันไม่จำเป็นจะต้องนั่งเสมอไป เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าตัวของเรามีสมาธิก่อน ก่อนเวลาที่จะหลับนอนสักประมาณ สองถึงสาม นาที ก็เพียงพอแล้ว การมีสมาธิไม่ต้องมีมาก ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระสารีบุตรไว้ว่า ดูก่อนพระสารีบุตร บุคคลใดที่มีจิตว่างจากกิเลสในชั่วขณะหนึ่ง เราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีจิตจากญาณ เห็นได้ว่าก็มัวแต่เอาเรื่องของการนั่งการนอนนั้น และคือการทำสมาธิที่มีความหมายที่มีความสบาย พอหัวเราถึงหมอนปุ๊บ ก็ให้นึกถึงนะโมตัสสะ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม เจริญหายใจเข้าลึกๆว่าพุทธ หายใจออกลึกๆว่าโธ ทำแบบนี้ไม่เกินสองนาที รับรองว่าได้หลับแน่นอน ตอนที่ตัวท่านนั้นภาวนายิ่งท่านหลับเร็วเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดี เพราะว่าตัวของท่านนั้นได้เกิดสมาธิแล้ว ถ้าจิตไม่มีญาณแบบนี้ จะทำให้นอนไม่หลับ ถ้าจิตถึงญาณ นี่จะทำให้ตัวของท่านหลับทันที ทีนี้ถ้าหากว่าตัวของท่านกำลังภาวนาหรือว่าท่องนะโมอยู่ แล้วเกิดหลับในช่วงนั้น จิตมันถึงญาณ ขณะที่ตัวของท่านนั้นนั่งหลับอยู่กี่ชั่วโมง ถือได้ว่าการส่งสัญญาณนั้นอยู่ระหว่างการหลับ ถ้าเกิดตายระหว่างนั้น ก็จะไปตามญาณนั้นทันที ที่บอกว่าไม่แสดงว่าตัวของท่านนั้นเป็นคนขี้เกียจ ไม่มีเวลาอยู่แล้ว อยู่ที่ตัวของเราจะทำหรือเปล่า ถ้าจะทำให้ดี ในเวลาตื่นนอนให้ตัวของท่านนั้น ได้ทำอีกรอบ ทำก่อนลุกออกจากที่นอน โดยไม่ต้องลุก นอนอยู่ตรงนั้นแหละ เอาอีกสักนิด โดยกำหนดลมหายใจเข้า พุทหายใจออกโท ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เพียงพอแล้ว ในช่วงระหว่างนี้ถ้าหากว่าจิตของท่านไม่ฟุ้งซ่าน ไม่นึกถึงใคร มันก็เพียงพอแล้ว ให้ทำแบบนี้ในทุกๆวัน ลูกศิษย์ก็เลยถามต่อว่า ถ้าหากจะไปนิพพานล่ะคะท่านหลวงปู่ หลวงปู่ตอบว่าง่ายนิดเดียว ถ้าแบบนี้ ให้นั่งวิปัตติกรรมฐาน ให้นึกเศร้าว่าการเกิดมานี้ มันเป็นทุกข์ การทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นการที่เหน็ดเหนื่อย ทำให้เป็นทุกข์ การที่ตัวเรานั้นเกิดมามีร่างกาย มีทุกสิ่งอย่างครบ สามสิบสอง ประการนี้ เราไม่ต้องมีอีก เราไม่ต้องการขอไปนิพพานในชาตินี้ แล้วการภาวนาพุทโธง่ายนิดเดียว แล้วก็อย่าลืมว่า เพียงเวลาเล็กน้อย มันไม่มีผล ถ้าในเวลาป่วยมากๆ มีความเครียดจนจะตาย ถึงยังไม่ถึงก็ตาม ถ้าเครียดมากๆ อารมณ์แบบนี้จะรวมตัวกัน และทำให้จิตใจนั้นเป็นสังขารจะวางเฉย ถ้าถามว่าอันนี้มาจากตรงไหน มาจากตำราไหน หลวงปู่ศิลาตอบว่ามาจากประสบการณ์โดยโจของหลวงปู่เอง เพราะรู้สึกว่าตายมาแล้วหลายครั้ง ถ้าเวลานั้นมาถึง ไม่อยากได้อะไร ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะหยุดลงหมด จะมีความรู้สึกเฉยๆกับมันไปเลย คนก็เฉยสมบัติก็เฉย ขอให้คิดไว้ว่า แม้ร่างกายมันจะตาย จะไปสนใจอะไร ขอให้เฉยๆไว้ และมีอีกหลายๆคนที่มีสภาพแบบนี้ หลายๆคนก็หายแล้วก็กลับมาเป็นอีก แถมแล้วบอกอีกว่าไม่น่าหายเลย ป่วยแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตายไปเลย ไม่ต้องมีเรื่องแค่นี้ดีกว่า ที่จะไปนั่งเป็นเวลานานๆ แต่ตอนที่กำลังนั่งหลับตาไม่ว่าจะกำลังภาวนา หรือว่านั่งนินทาใครอยู่ ถ้าจะเอาให้ดีกันจริงๆ ให้ตัวของท่านนั้นภาวนาจนหลับ จะเป็นการดีมากๆ ถ้าถามว่าการภาวนาในครั้งนั้น ควรใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้าพูดไม่ทันโท หลักนั้นยิ่งดีไปใหญ่ เพราะว่าการเข้าฌานเร็วแบบนี้ คนส่วนมากมีความต้องการ จิตที่เข้าฌานเร็วกว่า คนที่ไม่มีเวลานี้คือคนที่ขี้เกียจนั่นเอง ลูกศิษย์ถามต่อไปว่าถ้าทำแบบนี้ หลวงปู่ว่าถ้าอย่างนั้นทำในเวลานอน เว้นในเวลาตอนเช้าจะได้ไหมคะ หลวงปู่ตอบว่ามันก็เหลือล้นแล้ว ทำแค่ สองถึงสาม นาทีนั้นก็เหลือล้นไปเลย ขอเพียงแค่ทำจิตใจให้มีสมาธิ ไม่วอกแวก จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดถึงเรื่องนั้น ไม่คิดถึงเรื่องนี้ เท่านี้เขาก็เรียกว่าสมาธิแล้ว ถ้าเกิดว่าตัวของเรานั้นนั่งนานๆ ถึงครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง นั่งนานๆแบบนี้ แล้วจิตใจไม่มีสมาธิ ก็ถือได้ว่าไม่ดีอย่างแน่นอน สองนาทีนี้แหละดีที่สุดแล้ว เมื่อยบ้างพักบ้าง ภาวนาไป แล้วก็หลับไปเองในที่สุด ตอนสมัยก่อนนั้น ยังฝึกอยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านได้สอนไว้ว่าหากทุกๆองค์ เป็นวิธีที่ได้กำไรมากที่สุดในการภาวนาจนหลับตา แต่ถ้าว่าหลับกี่ชั่วโมง มันเป็นการส่งญาณนั้นอยู่แล้ว อารมณ์นั้นจะเกิดความเคยชิน ทีนี้พอตื่นขึ้นมา การมีอารมณ์เป็นญาณ มีอยู่ด้วยกันสามชั้น หนึ่งชะ หนึ่ง สอง ญาณสอง สาม ญาณสาม จะสังเกตได้ว่าในเวลาตื่นนอน จะสังเกตได้พอตื่นปุ๊บปั๊บ บังคับให้ภาวนา แสดงได้ว่าขณะที่หลับตาลงนั้น ตัวนั้นได้เข้าถึงญาณหยาบ ญาณที่สอง พอตื่นขึ้นปุ๊บปั๊บ ตัวเรานั้นได้ภาวนาเองทันที โดยไม่ได้ต้องบังคับ รู้สึกตื่นตัวเต็มที่ แสดงว่าอย่างนี้คือการหลับเข้าถึงญาณ ถ้าว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น ได้ภาวนาออกมาเลย อันนี้เรียกว่าการเข้าถึงญาณอย่างละเอียด เป็นเครื่องพิสูจน์ง่ายนิดเดียว กำไรเป็นอย่างมากให้สังเกตดู พระที่ได้แล้วที่ไปเรียนกับท่านเหมือนกันหมด ถ้าถามว่าหลวงปู่คะ ทำไมแบบนี้ถึงสอนไม่ยากเหมือนในตำรา หลวงปู่ตอบว่าไม่ได้ถือตำรามาสอน อันนี้คือเอาเรื่องจริงมาสอนกันเลย ในสมัยก่อนนั้นไม่ถือตำราอ่านไม่ออก เพราะว่าตำรามองไม่เห็น ก็เลยสอนได้ตามความเป็นจริง คำสอนที่ท่านได้มานั้นเข้าใจแล้วใช่ไหม อะไรที่ถูกอะไรที่ควร แบบไหนมีประโยชน์มาก และแบบไหนมีประโยชน์น้อย การที่นั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง ว่าจะเกิดประโยชน์ จะสังเกตได้ว่ามีคนนั้น มีคนนี้มา เอะอะโวกเวกโวยวาย สมาธิก็หลุดไปไม่เกิดสมาธิ เพราะฉะนั้นการมีสมาธิจะนั่งหรือว่านอน สวดมนต์ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโท ไม่ต้อง สองถึงสาม นาทีเท่านั้น เกิดสมาธิแล้วพอตื่นขึ้นมา ก็ทำอีกครั้ง ก่อนที่จะลุกขึ้นมา แล้ววันนั้นตัวท่านจะมีสมาธิทั้งวัน มีจิตใจที่สงบ มีความรู้สึกว่าได้ปล่อยวาง วางทุกสิ่งวางทุกอย่าง เบาสบายทั้งตัวสมองปลอดโปร่ง โล่ง คิดจะทำอะไรก็ราบรื่นไปซะหมด ทุกเรื่องการจะทำงานหรือว่าทำธุรกิจต่างๆก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ฝึกสมาธิไว้ จะเป็นการดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็จะราบรื่น มีความริเริ่มงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ เพราะว่าจิตใจของเรานั้นมีสมาธิอยู่ในตัวอยู่แล้ว ตามที่หลวงปู่ศิลาท่านได้บอกกล่าวและแนะนำค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ